สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
BT Family
BT Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ BT Family
BT Family นะครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 หรือว่า 2022 นะคะ
ครับวันนี้นะครับ B กับ T ก็จะมาเล่าถึงอาการป่วยที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ตามคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราสองคนนะคะ ได้มาเล่าถึงอาการป่วยนะคะ ว่าเราสองคนสงสัยนะคะว่าเราจะติดโควิดโอมิครอนใช่หรือไม่นะคะทุกคน
ในวันนั้นนะครับเราสองคนก็ยังไม่ได้ตรวจนะครับ
แต่อาการทุกอย่างนะคะก็เหมือนเราสองคนนะคะกำลังป่วยเป็นโควิดโอมิครอนอยู่นะคะ พอป่วยครบ 5 วันนะคะทุกคนเราสองคนก็เริ่มมีอาการดีขึ้นนะคะ ก็เหลือเพียงอาการไอแห้งๆเท่านั้นนะคะทุกคน
และตอนเย็นของวันนั้นเราสองคน B กับ T ก็ได้ตรวจกันนะครับ
ผลการตรวจนะคะทุกคนก็สรุปว่าในชุดตรวจที่เราทำการตรวจนะคะทุกคนก็มีเพียง1ขีดนะคะขึ้น1ขีดนะคะพิธีก็ขึ้น1ขีด B ก็ขึ้น 1ขีดนะคะทุกคน
หนึ่งขีดเหมือนกันครับ ซึ่งหมายความว่าเราสองคน B กับ T ปลอดภัยไม่มีไวรัสโควิดโอไมครอนนะครับ
ใช่ค่ะ นะคะทุกคนเพราะว่าถ้ามีเชื้อไวรัสโควิดโอมิครอนเนี่ย ถ้าผลการตรวจก็จะขึ้น2ขีดเนาะพี่ทีเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะทุกคนซึ่งเราสองคนนะคะก็เกิดความสงสัยนะคะก็เลยสันนิษฐานว่าหรือว่าเราสองคนอาจจะเป็นนะคะแต่ว่าหายแล้วนะคะหรือว่าเป็นเพียงแค่
ไข้หวัด
ไข้หวัดนะคะทุกคน
ธรรมดาเท่านั้นครับ
เพราะว่าผ่านมา5วันเนาะถ้าเป็นโอมิครอนเนี่ยก็5วันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 5-7 วันก็ดีขึ้นแล้วครับ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เราสองคนก็ปลอดภัยนะคะทุกคน
ครับตอนนั้นนะครับ อาการมันคล้ายกันมากเราก็เกิดความกังวลใจกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้หายดีปลอดภัยนะคะทุกคน
ครับตอนนี้หายดีแล้วครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้นะคะทุกคนก็เป็นยุคของโรคโควิดนะคะทุกคนในวันนี้บีก็มีเมนูที่จะมานำเสนอนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็น มันเทศนะคะแล้วก็ขิงนะคะทุกคน
วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
มันต้มขิงนะคะ
ครับ
มันเทศเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะมี ใยอาหารมีคาร์โบไฮเดรตนะคะมีวิตามิน A วิตามิน C นะคะทุกคนมีแคลเซียมโพแทสเซียมและ สารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะอันนี้บีก็ไปหาข้อมูลมาเนอะ
ครับกิน แล้วสุขภาพดีนะครับ
ใช่ค่ะแล้วส่วนขิงเนี่ยนะคะก็มีประโยชน์หลายอย่างเช่นกันเลยนะคะทุกคนขิงเนี่ยถ้าใน ยุคนี้เนาะโควิดเนี่ย
ใช่ครับ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับการลดการติดเชื้อนะคะ เช่นลดการติดเชื้อเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะทุกคน ซึ่งก็จะทำให้เราชุ่มคอด้วยนะคะทุกคน
ครับ
และมันเทศนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ ก็ดีต่อสุขภาพร่างกายของเรามากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวบีก็จะลงไปทำมันต้มขิงนะคะ เราพาทุกคนทำเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยนะครับ
นี่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น สัดส่วนที่เราจะมาทำมันต้มขิงวันนี้นะคะ มันนะคะ มันเทศ4หัวนะคะ ขิงก็3หัวนะคะทุกคน แล้วก็ น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่าอีก 1,000 ml นะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะหั่นมันเป็นแว่นๆก่อนนะคะทุกคน สำหรับมันนะคะเราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ หั่นขิงนะคะทุกคน เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ขิงลงไปเลยนะคะทุกคน เราจะต้มขิงก่อนนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้ขิงเนี่ยอ่อนตัวแล้วก็มีรสชาติของขิงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราคนดูก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่มันลงไปเลยนะคะ ใส่มันเทศลงไปเลยค่ะ ต้มง่ายๆเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็รอให้เดือดนะคะ ปิดฝาไว้ นี่นะคะ หลังจากที่เราต้มไป 10 นาทีนะคะทุกคน ก็จะเริ่มมีสีของมันแล้วก็สีของขิงนะคะ เราเติมน้ำตาลลงไปนะคะทุกคน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็คนนะคะ เราจะต้ม 20 นาทีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ต้มมา 20 นาทีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่ามันนะคะสุกหรือยังนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาจิ้มดูนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน มันสุกแล้วนะคะ จะนิ่มแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นขิงนะคะทุกคน ขิงก็นิ่มๆเหมือนกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ มันต้มขิงนะคะ นี่ค่ะทุกคน มันต้มขิง ไปชิมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มาแล้วนะครับ มันต้มขิงนะครับ
ใช่ค่ะ มาชิมกันเลยนะคะทุกคน คนละถ้วยเลยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
ชุ่มคอครับ
ชุ่มคอมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะทุกคน กินมันนะคะทุกคน
มันก็จะหวานนะครับ
มันหวานในตัวเลยเนาะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นขิงนะคะ บีก็จะหั่นพอดีคำแบบนี้นะคะทุกคน ขิงเนี่ยทุกคนจะมีความเผ็ด แต่พอกินกับมันแล้วมันก็จะลดความเผ็ดลงไปนะคะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วน้ำเนี่ยชุ่มคอมากค่ะทุกคน ทานคู่กันนะคะ มันกับขิงเลยนะคะ ทำง่ายมาก เวลากินขิงเนาะ มันเผ็ดใช่ไหม เราก็กินมันลงไป
ครับ อร่อยมากครับ ชุ่มคอครับ
อร่อยชุ่มคอ
นี่นะครับ เมนูมันต้มขิงนะครับ
หรือว่า ขิงต้มมัน
ให้ความชุ่มคอนะครับ
ค่ะ ก็จะช่วยป้องกัน เกี่ยวกับการติดเชื้อในลำคอนะคะ แล้วก็ทางเดินหายใจนะคะ ทุกคนได้นะคะ แล้วก็คือชุ่มคอมากอะเวลาได้กินแล้วคือแบบ
ครับ รู้สึกสบายผ่อนคลายนะครับ
รู้สึกสบายผ่อนคลายมากเลยค่ะทุกคน
คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนำเสนอมันต้มขิงนะครับ เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใคร อยาก จะลองทำดูก็ ลองไปทำดูนะครับ
ทำตามที่บีพาทำได้เลยนะคะทุกคน ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ให้ช่อง BeeTee Family นะคะ
BeeTee Family
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย